ครับ วันนี้ วันแรกของการแอ่ว ไอ้หลวงพระบางนะครับ แต่ว่ามาถึงค่ำก็แอ่วตลาดนัด แต่วันนี้แม่วันมาแอ่วจุดแรกนะครับ วันนี้ จุดแรกมาแอ่ววัด วัดอะไรก็ นะครับ หน้าวัดจะขายของ นะครับ ขาย ของ สถานที่แรก ต้องซื้อบัตรเข้าเหรอ อ๋อ นะครับ
เอาผ้าคลุมไหล่ เออ ป้าเอาผ้าคลุมไหล่ให้น้อง
เขาให้ ทำไม ก็เขาไม่มีให้เช่าเหรอ
มีให้ใส่จ้ะ
อ๋อ เขามีให้ใส่ มาเอานี่ก็ได้ งั้นน่ะ
อันนี้ซื้อบัตรเข้าไปด้วย อ๋อ ซื้อบัตรเข้าไป
อันนี้เช่าหรือว่า
20,000 กีบ ถ้าเช่าผ้านะครับ 5,000 กีบนะครับ ผู้หญิงต้อง
ป้า สองคน ของออมเหรอ
อันนั้นใส่แล้ว เพิ่นสั้นเราต้องได้
มีออมคนเดียว
ต้องใส่ผ้า ต้องใส่ผ้า นี่เราจ่ายเงินไปทั้งหมด
14
200,000
150,000
150,000
แสน
นะครับ
ค่าเช่าพร้อมด้วย
เอาสองผืนเลย มันมีผ้าคลุมไหม คลุมเพื่อ
ต้องใส่ผ้าถุงนะครับ เข้าวัดนะครับ ต้องใส่ผ้าถุงเข้าวัด
คลุมไหล่ คลุมไหล่เฉยๆ
อันนี้ นี่ไม่เช่า สวยครับ นี่ไม่เช่านะครับ นี่จะซื้อเลย
ยังไม่ได้เข้ามา
เท่าไหร่ เท่าไหร่ กี่กีบเหรอ 150 ไทยเหรอ
150 ไทย
อ๋อ นี่
มันจะมีหลายสี
ไม่ นี่ไม่เหมือนครับ
เขาต้องซื้อผ้าคลุมไหล่แล้วก็
ไม่ใช่
ใส่กระโปรงนะครับ ใส่ซิ่นนะครับ เปิ้นมีหื้อเจ้า หรือว่าจะซื้อเลยก็ได้
สวย ผ้านี่ดี ผ้าเขาดีอะครับ ไม่ใช่เหมือนอย่างนี้นะ
ตัวนี้จะหนากว่า ถ้าตัวนี้มันจะบาง
เราซื้อนี่ไปฝากเขาก็ได้ มันเขารัดนี่ขึ้นมาได้ไง เราก็แบบเขา
ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ สีพื้นไม่มีเหรอ มันจะมีแต่สีในนี้ ถ้าสีพื้นๆ มันจะเป็นตัวนี้ แต่มันจะหนาคือกัน ตัวนี้จะเป็นสีพื้น แต่ว่ามันจะหนา มันจะนุ่ม
สีดำอะ สีดำ
สีดำไม่มี มันจะ ถ้าเป็นสี
สีดำแต่เมื่อคืน
เพราะว่าไม่เอามาขาย มันโดนๆ จะมีคนซื้อสีดำ
ของเราไปงานเพื่อน ลืมอ่ะ ผ้าไหมอ่ะ จะได้
จ่ายเงินยังล่ะ
ยัง
อ๋อ เป็นเงินไทย 150 แล้วเขาลดให้เท่าไหร่
ก็ลดให้ 150
อ๋อ จากราคา
170
อ๋อ 175 ลด เหลือ 150
กี่กีบ
150 บาท
ไม่เอากีบ
เอากีบก็ 70,000 กีบ
70,000 กีบ
74 พอดีแหละ เพราะมันสูง 70,000 นะ นี่
ไม่ ไม่ ตัวนี้จะเป็นน้อย มันจะเป็นผ้าพันคอ
อันนี้เรียกผ้าคลุมไหล่นะครับ เพราะว่าในวัดเปิ้นหื้อหยังก็ ผู้หญิงต้องแต่งตั๋วสุภาพ
ไม่มีถูก อันนี้ถูกสุดแล้ว
นี่วัดหยังก็ป้า วัดเชียงทองครับ
ถูกสุดแล้ว
วัดเชียงทองนะครับ มาลาวมาไทยจะต้องแอ่ววัดอย่างเดียวนะครับ ตรวจบัตรเข้าชมป้า
มีอย่างอื่นซื้อได้นะ
นะครับ เขาเขียนภาษาไทยด้วยนะ ต้องตรวจบัตรเข้าชมด้วยนะครับ
เจ็ดคน มาเจ็ดคนอะค่ะ ทีมเราซื้อของอยู่อันหนึ่งคน อันหนึ่งคน
เสื้อแดงอะครับ เสื้อแดง อันนี้มาคาถา
ครับผม เขาเช็คชื่อเช็คนี่เลยเนาะนะครับ
ตัวเอง ปัดให้ไปแล้วนะ
ป้าบูชานี่นี่ ครับ
นี่อยู่นี่ไง มีเป็นแสน
ใคร
ตัวนี้อย่างละ 10,000 ตัวนี้ 50,000 ตัวนี้เป็นครอบครัวใส่ตัวนี้
อ๋อ ครอบครัว เอาครอบครัว
แม่ เดี๋ยวก่อน อันนี้คือ
นี่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ 10,000
10,000 นี่ 10,000
อันนั้น 50,000
นั่น 50,000
ก็เอาคนอันอีกอะ
อ่ะ ก็ได้เอา
นี่ไง เราจะได้สองอย่างเลยด้วยกันเนี่ย
โอเค
ไปพร้อมกัน
แต่ตัวนี้ถ้าเป็นครอบครัวใส่ตัวนี้ดี
อันนี้เป็นกระเป๋ามา มันมีชื่อด้วยใช่ไหม หรือว่าเราจะเอา
เอาทั้งครอบครัว
อ๋อ เอาทั้งครอบครัวก็ได้
โอเค
อันนี้หนึ่ง
อันนี้ ในชุดละ 50,000 ครับ
50,000 เจ้า แล้วเขียนชื่อ
50,000 อันนี้เป็น 100,000
ตกเงินไทยเท่าไหร่ปะ
100 บาท
อ๋อ ปากกา เอาปากกาเขียน
เอาเงินใส่ต้นแล้วจะ
อ๋อ เอาเสียบตรงนี้ป่ะ
ครับ
โอเค เอาเงินใส่ตัวกัน
เดี๋ยวครับ เอาเงินให้ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าชื่อ อายุ บ้านเมือง แขวง เล่มขัน 45
อันนี้ทัวร์ ทัวร์เปิ้นปามาเข้านะครับ ทัวร์ก็มีมาเยอะเลย ทัวร์
บ้าน
ครับ นี่ทัวร์ กลุ่มทัวร์
วันนี้วันเกิดลุงอ่ะ
นี่ นี่ ทำเลยป้า
บ้านเลขที่อะไรนะ
47 รับบูชานะครับ
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่
เราจะบูชา ไป
เดี๋ยวรอป้า
เมืองนี่คืออะไร
เมืองก็
ครับ จะไปกราบพระก่อน วัดเชียงทอง ออกมาข้างๆ ก็ได้ป้า เดี๋ยวขออนุญาตกราบพระก่อนครับ นี่คือภาพฝาผนังในวัดทองสุขนะครับ เป็นพุทธศาสนาเขานะครับ เหมือนกับในประเทศไทย เหมือนกันกับศาสนาพุทธ นี่ก็เป็นรูปภาพ เป็นรูปภาพเก่าแก่เลยครับนี่ ผู้คนก็มากราบพระกันเยอะแยะ งามครับโบสถ์ สาวลาว แต่งตัวเรียบร้อย ในวัดนี้มีพระจำพรรษาอยู่ 15 รูป เปิ้นก็มีบริการถ่ายรูปด่วนนะครับ ครับ จะเข้าไปผ่อราชรถ ครับ แต่เฮาบ่ฮู้ประวัติเนาะ เฮาบ่มีไกด์ครับ เป๋นราชรถ ใหญ่มากๆ เลยราชรถครับ เปิ้นเอาเข้ามาจะใดบ่ฮู้เนาะ ประกอบเข้ามากั๋น นี่ครับ วัดนี้เป๋นวัดหลวงนะครับ พระพุทธรูปเก่าแก่ หลวงพระบาง เมืองอะหยังบ่ฮู้เนาะ <laughs> อ๋อ เมืองมรดกโลกนะครับ เก็บภาพไว้ครับ ประมาณนี้ครับเนาะ โอเค อ่ะ อันนี้ซื้อข้าวหลาม กระบอกจะเต้าใดก่อ
20 หมื่นเหรียญ
กระบอกละ 10,000 กีบ
กระบอกละ 10,000 กีบ
สามกระบอก
สามกระบอก
พี่ อันนี้มัน 50,000 แล้ว เออ พี่เอา 50,000 บ่ น้องเอาหกกระบอก
เอาบ่ เดี๋ยวจะกินบ่หมด เออ
เอา 20,000 พอแล้ว
นี่ครับ สามกระบอก 30,000 50,000
ไม่ 20,000
20,000
ลดให้สามกระบอก 20,000
อ๋อ สามกระบอก 20,000 นะครับ
มันเริ่มต้นที่ 1,000 ใช่ไหม
โดย แม่นแล้ว
1,000 กีบ
เอาพี่ อันนี้ 20,000
20,000 หนึ่ง
เอา 30,000
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ขอบใจหลาย
ครับ
ขอบใจเด้อ
ครับผม
อันนี้เอาไว้หยอด
หยอดหยัง
ปะกับหยอดเนี่ยจ้ะ
นี่มัน
แบงค์พันนะ เอาไปซื้อมันจะได้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
มันเป๋นกี่บาท
โอ้ อันนี้แบงค์หมื่นใหม่เว้ย
อันนี้
20 บาทพี่
อันนี้ 1,000 นี่ 1,000 นี่ก็ 2 บาท
อ๋อ
ถ้าหมื่นเนี่ย 20 บาท
อ๋อ
ถ้าแสนอ่ะ 200
จริงๆ มันมีจุดด้วยนะหัวหน้านะ แต่เราปัดมันทิ้งอะ
ใช่ เราตัดทิ้งเลย
มันสองขวา